ชีวิตหลังเกษียณของเธอไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดิม แต่อยู่บนเรือกลางทะเล นี่คือเรื่องราวของชาลอนเลน อายุ 77 ปี อดีตคุณครูเกษียณจากรัฐแคลิฟอร์เนีย ที่ตัดสินใจขายบ้านแล้วใช้ชีวิตที่เหลือล่องเรือสำราญยาวๆ 15 ปี เธอบอกว่ามันไม่ใช่แค่คุ้ม แต่มันถูกกว่าการอยู่บ้านในแคลิฟอร์เนียซะอีก เรือลำที่เธอเลือกคือ Villa V Odyssey เรือสำราญลำแรกของโลกที่สร้างขึ้นเพื่อให้ผู้โดยสารใช้ชีวิตอยู่บนเรือได้ตลอดเวลาเหมือนบ้าน แต่ลอยอยู่กลางโลก บนเรือมีครบทุกอย่าง ตั้งแต่ห้องสมุด ฟิตเนส ร้านอาหาร บาร์ ไปจนถึงสระว่ายน้ำ ทุกเช้าเธอตื่นขึ้นมาเห็นวิวทะเลใหม่ๆ ไม่ต้องทำงานบ้าน ไม่ต้องขับรถ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในเมืองใหญ่ ชารอนบอกว่า ทุกสิ่งที่ไม่สนุกในชีวิต ฉันขีดทิ้งหมดแล้ว เหลือไว้แต่สิ่งที่ฉันอยากทำจริงๆ ตอนนี้เรือกำลังเดินทางรอบโลกกว่า 147 ประเทศ 425 จุดหมาย เธอเพิ่งล่องเรือถึง阿拉สกาและเตรียมมุ่งหน้าไปญี่ปุ่นกับไต้หวัน ฉันใช้เงินเก็บทั้งชีวิตเพื่อให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่ฝันไว้ ซื้อห้องนี้แล้วอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต เสียงคลื่น เสียงเรือ เสียงหัวใจของหญิงวัยเกษียณ ที่กล้าก้าวออกจากกรอบเดิม เปลี่ยนชีวิตหลังเกษียณ ให้กลายเป็นการผจญภัยที่ไม่มีวันสิ้นสุด ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตทำเพื่อคนอื่น สอนหนังสือ เลี้ยงลูก ตอนนี้ถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองบ้างแล้วล่ะ แปลและเรียบเรียงจาก CNN Travel